ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราลองมาดู unit เก่าที่ถูกนำกลับมาเล่าใหม่ในรูปแบบของการ buff กันบ้างกับ episode ที่ เจ็ดสิบสาม part สองนะครับผมเมื่อวานนี้มีเพื่อนๆคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับว่ามีตัวไหนได้ buff ไปบ้างนะครับผมพอดีผู้พัฒนาเขาไม่ได้แจ้งด้วยไงเพื่อนๆ อันนี้เราต้องมาสังเกตดูกันเองนะครับผมหลักๆเลยก็จะมี Spider ที วี นะครับที่เห็นได้ชัดเจนมากๆ ในส่วนของ status นะครับจาก damage เมื่อก่อนครับ up max อยู่แค่ สองพัน กว่าตอนนี้เป็น สี่พันห้าร้อย ครับและ DPS นะครับจากเมื่อก่อนอยู่ที่หมื่นกว่าตอนนี้เป็น สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับกับอีกหนึ่งตัว Corrupted Cameraman ครับผมถูก buff ในส่วนของ status เหมือนกันนะครับ damage up max เป็น หมื่นสามพัน นะครับเมื่อก่อน ห้าพัน นะและ DPS ครับตอนนี้เป็น หกหมื่นห้าพัน ครับผมเพื่อนๆอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีการ buff ในส่วนของ damage แต่ผมไม่แน่ใจว่า buff มานานแล้วหรือว่าเพิ่ง buff นะครับเพราะว่า Scientist Mech เนี่ยมีข่าวว่าจะถูก buff เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วนะครับ damage เมื่อก่อน up max จะอยู่แค่ แปดพันห้าร้อย ตอนนี้เป็น เก้าพัน นะครับเพื่อนๆอีก สอง ตัวที่มีการปรับในส่วนของแอนิเมชันการโจมตีนะครับ status ยังคงเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือ Hyper Upgrade Titan Speakerman นะครับมีการปรับแอนิเมชันการโจมตีนะครับผมกับ Clock Spider ที่เมื่อวานนี้เรารีวิวกันไปนะครับผมแอนิเมชันการโจมตีเขาไม่ออกตอนนี้ผู้พัฒนาทำการแก้ไขแล้วนะครับและก็มีการปรับสมดุลของเกมในฝั่งของ Toilet ครับผมเราลองมาดูกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งบอสโหมด Nightmare ครับมีการเพิ่ม เอช พี หรือเพิ่มจำนวนตัวไหนเข้ามาหรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆถ้าผมลืมพูดถึง unit ตัวไหนไปที่ได้รับ buff ไปในอัปเดตนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมบางทีเนี่ยผมสังเกตได้ไม่ทั้งหมดไงมันจะมีบางตัวที่ได้รับ buff และเราลืมพูดกันนะครับอีกอย่างหนึ่งผมลองสังเกตดูครับในส่วนของ Trading Plaza เวลาเราย้ายเซิร์ฟเวอร์บ่อยๆเนี่ยเซิร์ฟมันไม่เสถียรนะครับมันจะมีอาการหลุดเป็นบางช่วงนั่นคือเป็นที่ตัวเกมนะครับเพื่อนๆไม่ได้เป็นที่อินเทอร์เน็ตนะมาเราลองมาดูอดีตแชมป์ที่ damage เคยน้อยนิดไม่อาจจะพิชิตใครได้ตอนนี้ไม่นิดแล้วนะครับผมส่วนจะพิชิตใครได้ไหมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆใช้เงินในการวางเหมือนเดิมนะครับผมสี่ร้อยนะอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสองก็สี่ร้อยเหมือนเดิมครับผมอัปเกรดเป็นเลเวลสองก่อน cooldown เขาช้าในช่วงต้นเกมนะครับผมเดี๋ยว Toilet จะหลุดเข้าฐานแล้วก็สลับมาอัปเกรดกับตัวฟาร์มเงินครับปัญหาอย่างหนึ่งในการเล่น unit ประเภท Movable โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Spider ที วี เพื่อนๆ นั่นก็คือ Target นะครับผมเวลาเรา control Target เนี่ยแล้ว unit มันไม่ตาม control เรานะครับมันจะเป็นปัญหาหนักมากๆในส่วนของตรงนี้ถามว่าเป็นเพราะอะไรครับนั่นก็เป็นเพราะว่า Status ครับเพื่อนๆคือถ้าประเภท Movable แล้ว Status มันไม่เพียงพอต่อการจัดการ Toilet เนี่ยมันจะเป็นปัญหาหนักมากๆในการ control Target นะครับสมมุติ Toilet หลุดมาโค้งตรงนี้ใช่ไหมผมปรับให้ Target เนี่ยมาตีโค้งตรงนี้แล้วนะแต่ประเด็นคือ unit ไม่มานะครับผมมันจะจี้ตัวแบบฝั่งที่แบบอย่างเงี้ยตลอดเลยนะครับแม้เราจะ control target ก็ตามนะครับผมผมว่าผู้พัฒนาต้องพิจารณาในส่วนของ status ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนแรกเราอัปเกรดจะ max อยู่ที่เลเวลห้าหรือเปล่า Spider ที วี ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพื่อนๆ ตอนนี้คือปรับเป็นอัพ max เลเวลเจ็ดแล้วก็ใช้เงินในการอัปเกรดจากเลเวลหกไปเลเวลเจ็ด เจ็ดพัน นะครับผม Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อัปเกรด max แล้วนะครับผมเพื่อนๆ ผมว่าน่าจะผ่านโหมด Nightmare ได้แหละ จากเท่าที่ดูนะครับผม แต่อันนี้คือปรับแล้วนะ ทุกคนครับ เรามาดู unit ตัวใหม่กันอย่าง Clock Spider นะครับผมในส่วนของ status เมื่อเทียบกันแล้วครับ ปรากฏว่า Clock Spider ทำออกมาได้ดีกว่า ทั้งทั้งที่เป็นตัวฟรีด้วยนะครับผม <laughs> ผมสงสาร Spider ที วี มากเลยอะ คือ unit ตัวนี้แพงมากนะครับ หลายๆคนหมดเงินไปหลายพันนะครับผม เพื่อที่จะทำการซื้อ unit ตัวนี้มาใช้งานในช่วงนั้นน่ะ มันคือโกงมาก Spider ที วี นะครับผม แต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นตัวที่ ผมรู้สึกว่า buff แล้วก็ยังไม่โอเคอะ น่าจะได้ buff อีกครั้งหนึ่งมั้ง ให้ status เขาโหดกว่านี้หน่อย โหดกว่าตัวฟรีหน่อยนะครับ ถัดมาเราลองมาดูแอนิเมชันของ Clock Spider ที่ถูกอัปเดตเข้ามานะครับเพื่อนๆ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะแอนิเมชันการโจมตีของเขานะครับผมจะเป็นยังไงสวยสดงดงามขนาดไหนเรามาดูกันนะครับแอนิเมชันของ Clock Spider คือเคลื่อนที่มาโจมตีโดยการผงกหัวแบบนี้ ซึ่งมันตรงข้ามกับสิ่งที่ผมคิด <laughs> สิ้นเชิงเลย ผมเปิดกราฟิกแบบสุดแล้วนะครับผม แล้วก็ไม่ได้ปิดเอาไว้ด้วยในส่วนของตรงนี้ ถ้าเรากด on ใช่ไหมมันจะเป็นการปิดเอฟเฟกต์ของเขานะครับผม เพราะฉะนั้นเรา off ไว้ถูกแล้ว และเพื่อนๆดูแอนิเมชันการโจมตีครับ เขาแค่ผงกหัวโจมตีเฉยๆนะครับ ผมจินตนาการไปสักไกลเลย ผมคิดว่าแต่จะเป็นการยิงกระสุนที่ว่าเป็นนาฬิกาสีทองออกมาหรืออะไรยังไงปล่อยเลเซอร์ระเบิดตุ้มตั้ม ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ เป็นการผงกหัวเฉยๆเพื่อนๆ <laughs> ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจคุณอีวาน ถ้าจะปรับแอนิเมชันแบบนี้ผมว่าไม่ต้องปรับก็ได้มั้ง <laughs> มันไม่ต่างจากเดิมเลยนะ เอาตรงๆอ่ะเพื่อนๆ มันแค่ผงกหัวเฉยๆนะครับผม แบบเดิมก็คือเคลื่อนที่ไปโจมตีปกตินะครับ เราไม่เห็นแอนิเมชันการโจมตีก็จริงนะครับผม แต่ว่ามันไม่ต่างเลยอ่ะ แค่ผงกหัวเฉยๆอ่ะเพื่อนๆ เราลองมาดูอีกตัวหนึ่งกันบ้างนะครับ ลูกรักของผมเลยนั่นก็คือ Corrupted Cameraman นะครับผมมีการ buff ในส่วนของ status ผมจะวางเขาไว้ตรงนี้ รัศมีการโจมตี หกสิบห้า นะครับ ซึ่งมันกว้างมากๆ เราวางไว้ตรงนี้แล้วก็อัปเกรด max เนี่ยดีมาถึงตรงนี้เลยนะ เงินที่ใช้ในการอัปเกรดก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ตาม status ของเขาเพื่อสมดุลของ unit นะครับผมเพื่อนๆ เจ็ดร้อยห้าสิบ เลเวลสาม ไปเลเวลสี่ หนึ่ง พันห้าร้อย เลเวลสี่ไปเลเวลห้า สามพัน เลเวลห้าไปเลเวลหก ห้าพัน เลเวลหกไปเลเวลเจ็ด หนึ่งหมื่น ครับผม และเขาจะ max อยู่ที่เลเวลเจ็ดนะครับ นี่คือรัศมีการโจมตีของเขา หกสิบห้า cooldown ศูนย์จุดสอง วิ damage หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ เพื่อนๆ เป็น damage เดี่ยวนะครับ มีความสามารถพิเศษในการป้องกัน stun แต่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามานอกจากนี้เลย ทีนี้เราลองมาดูเปรียบเทียบกับ Hyper Upgrade Titan Speakerman นะครับผม Hyper เนี่ยเป็น Exclusive นะครับ แต่ถ้าเราพูดถึงความ rare ระหว่าง Corrupted Cameraman กับ Hyper แน่นอนครับผม Corrupted rare กว่านะครับ เพราะว่ามีจำนวนการออกแค่ แปดพัน กว่าๆเองนะครับ แต่ว่า Hyper เนี่ย หนึ่งแสน กว่าแล้วนะครับ แต่ความสามารถเพื่อนๆเห็นใช่ไหมในส่วนของ status นะครับ Hyper แบบเหนือกว่ามากๆนะครับผมแม้ Corrupted จะมีการ buff แล้วนะครับ อันนี้น่าเสียดายเนาะจริงๆผมอยากให้ damage เขาเยอะกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า cooldown ศูนย์จุดสอง กับ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย มันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมยิ่งเป็น damage เดี่ยวแบบนี้ด้วย ควรจะมี damage หนักมากกว่านี้นะครับ อาจจะอัปเดตเข้ามาสัก สามหมื่น นะครับผมหรือไม่ก็ สี่หมื่น นะครับ ให้เหมือนกันกับตัวระดับ Mythic ที่ว่าได้ฟรีจาก game pass อัปเดตนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในขั้น สี่สิบ เจ้า Guardian Clockman นะครับผมให้ damage เท่านั้นก็ได้ ผมว่ามันไม่น่าทำให้เกมเสียสมดุลนะครับ ยิ่งอัปเดตไปไกลมากเท่าไหร่ Toilet ก็จะยิ่งโหดมากขนาดนั้นนะครับผมเพื่อนๆ และพวกตัวเก่าๆก็ไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ แต่โดยรวมก็ดีดีกว่าไม่ buff นะครับ มาดู Hyper กันบ้างนะครับ ที่มีการปรับแอนิเมชันใหม่จะเป็นยังไงครับผม ผมวางไว้ตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวนะ มันติด spider ต้องให้ spider ขยับนิดนึง โอเค นี่คือ Hyper ที่มีการปรับแอนิเมชันผมว่าเพื่อนๆ น่าจะสังเกตได้ชัดเจนนะครับผมถ้าเราเล่นตัวนี้เป็นประจำ วิธีการยืนหรือว่ารูปแบบของเขาเนี่ยมันแตกต่างจากเดิมนะครับ เมื่อก่อนจะเป็นยืนแบบโมเดลแข็งทื่อๆ ตอนนี้มีการย่อเข่าลงมานะครับผมทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นครับ ผมอัปเกรดเป็นเลเวลสอง รูปแบบการยิงก็เปลี่ยนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมสังเกตที่หัวไหล่ของเขานะครับผมอันนี้จะเป็นการยิงแล้วแบบว่าเหมือนแรงปืนอะเลเซอร์มันถีบนะครับผมแขนจะขยับไปด้านหลังรวมไปถึงวิธีการป้องกันด้วย วิธีการป้องกัน stun เมื่อสักครู่นี้ แขนมีการปรับรูปแบบนะครับผมอัปเกรดเป็นเลเวลสามมา รูปแบบการยิงอันนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับเป็นการยิงแล้วแบบเหมือนกับกระพือปีก <laughs> เมื่อก่อนจะเป็นการยกแขนเฉยๆนะครับอันนี้ยิงแล้วแบบว่าปืนเลเซอร์มันถีบไงเพื่อนๆมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอัปเกรดเป็นเลเวลสี่ เลเวลสี่ก็มีการขยับหัวเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผม และเลเวลสุดท้าย สามหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้เห็นได้ชัดเลย เป็นการยิงแบบต่อเนื่องทีๆเลยนะครับผม โดยรวมแอนิเมชันเป็นแบบนี้ถือว่าโอเค ทางฝั่งของ Toilet ครับ เอช พี แต่ละตัวที่ออกมาผมรู้สึกว่าเท่าเดิมเลยนะ แต่จำนวนเนี่ยไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆ ผมลองสังเกตพวกบอส Toilet สี่จุดศูนย์ อะไรแบบนี้ เอช พี เท่ากันกับที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะมีการปรับในส่วนของบอสใหญ่ หรือว่าเพิ่มจำนวน Toilet ซะมากกว่านะครับ wave สุดท้ายครับ เวลาที่ทำได้ สิบหก นาทีกว่านะครับผมอาจจะช้านิดนึง นั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงต้นเกมครับ เราใช้ Spider ที วี ไงทำให้ Toilet หลุดนะครับผมก็เลยกินเวลา ไม่รู้ว่าปรับสมดุลตรงไหนนะครับเพื่อนๆ ไปปรับใน Endless หรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอาแหละ แต่ว่าโดยรวมนะครับสำหรับการอัปเดตนี้ unit ที่ได้รับ buff มานะครับผมว่ามันก็โอเค ดีกว่าเมื่อก่อนนะครับผมเมื่อก่อนนี้ถ้าไม่ buff เลยก็คงจะไม่มีใครเล่นนะครับผมอันนี้ buff มาก็พอใช้ได้นะครับ เรายังเหลืออีกหลายตัวนะเพื่อนๆอย่าง Engineer เนี่ย Engineer ผู้พัฒนายังไม่ได้ทำการ buff ในส่วนของ status เหมือนเดิมนะครับ แต่อาจจะมีการปลดล็อกแบบที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าปลดล็อกแบบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆ โอ้โห มันจะเป็นอะไรที่บันเทิงมากๆนะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าในอัปเดต part สอง ยังเหลืออีก part หนึ่งนะสำหรับ episode ที่ เจ็ดสิบสาม part สองเนี่ยเพื่อนๆ เรายังเหลือ part สองในส่วนของอีเวนต์เพราะฉะนั้น unit ที่เหลือที่ยังไม่ได้ buff อาจจะ buff ใน part ที่ สอง ก็ได้นะครับ คลิปนี้ก่อนจากกันไปมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิป และผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ